ทีก็ อาจจะ stream ไม่ได้นั่นแหละ ถ้า stream ไม่ได้ค่ะนี่ก็จะไม่ stream แล้ว นะคะ เพราะว่า อืม stream หลายรอบแล้ว มันแบบไม่ได้สักทีนะ นี่เดี๋ยวหลุดอีกนั่นแหละ โอเคก็ขอให้ไม่รู้นะ คือไฟล์บ้านโอกาสไง ทำไมกากก็ไม่รู้อะทั้งที่แบบ เพิ่งติดมาใหม่เลยนะเนี่ย โอเค อีเสียงนะ ทำไมต้องเสียด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า มาแล้วนะคน วันนี้นะคะเราจะมาสร้างคอนโดไม่ได้มาเล่น โอเคเดี๋ยวเราไปสร้างคอนโดกัน มาแล้วนะไม่ชัดใช่ไหม ชัดหรือเปล่าไม่ชัดใช่ไหมบอกพี่นะ ชื่อมะปรางค่ะ อ๋อค่ะชื่อมะปรางนะคะน้องมะปราง อายุเท่าไหร่เอ่ย เอาเฮ้ย โอเคก็ วันนี้มา stream แล้วเนาะ โอเคเดี๋ยวไปจะมาสร้างคอนโดนะคะ เราต้องหาเลือกคอนโดที่จะสร้างก่อนแล้วกัน เอ้ยที่นี่มีคนอยู่ปะไม่มีใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเราลบบ้านทิ้ง น้องมะปรางมีช่องหรือเปล่าคะ รับฝากช่องได้นะจ๊ะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไป ชื่อปราง โอเค อายุเท่าไหร่เอ่ยน้องมะปราง คนงามหรือเปล่า <laughs> โอเคก็ นะคะ มีค่ะ อ๋อค่ะ อายุเท่าไหร่อ่ะ เธอ โอเควันนี้ไม่มีคนมาดูเลยมีแต่น้องมะปรางมาดูนะคะ โอเคก็เดี๋ยวนะเบลจะปล่อยเป็นกลางวันนะคะ เพราะว่า เออกลางคืนมันดูยาก <laughs> วันนี้ไฟไม่ดีอีกเช่นเคยเอา กดติดตามหน่อยนะชีค่ะเดี๋ยว stream เสร็จจะไปกดติดตามให้ ไม่น่าเลยฉัน เดี๋ยวนะจัดการ อายุสิบค่ะ พี่สิบสี่แล้วค่ะเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวถ้าอีเวนต์นะคะก็สวัส ก็สวัสดหาสวรรค์มานะคะ ก็จะสอนทำนางเงือกด้วยนะ คือมันอาจจะซับซ้อนหน่อยๆนะเนี่ยอืม แต่ว่า ก็ไม่เป็นไรหรอก วันนี้ดูชัดไหมอ่ะ อืม ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไม Wi-Fi ฉันถึงไม่ชัด เดี๋ยวเรามาสร้าง คอนโดกันดีกว่านะคะ โอเค เอ้ย เดี๋ยวจะสร้าง อันได้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะสร้างแป๊บ หนึ่งนะคะ โอเค ห้องนั่งเล่นได้แล้ว ต่อมาห้องครัว ห้องทานข้าว นี่ เรียบร้อย ก็ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นห้อง ห้องซักรีดใช่ไหมเอ่ย ห้องซักรีดแล้วก็ห้องแต่งตัว โอเค เราก็ควรจะมีข้างล่างนะคะ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันแหลก โอเค ก็ พรุ่งนี้เป็นโรงเรียนหรือเปล่าคะ มาน้องมาปาง คือคืนนี้ไม่มีคนมาดูนะคะ เพราะว่า อาจจะหลับกันหมดแล้วมั้ง โอเคค่ะ เดี๋ยวจะสร้างระเบียงไว้ตรงนี้เพื่อ ให้มาได้ เพื่อให้เดินมาได้ โอเค เดี๋ยวสร้างประมาณนี้นะ พี่คะ พี่ดู น้องใหม่แล้วอะไรเนี่ย <laughs> พี่คะ พี่ดูน้องใหม่และบริสุทธิ์ไหมคะ ก็เคยดูค่ะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ดูแล้ว เออ ช่องสามใช่ไหม วันเสาร์หรือเปล่าอ่ะ ไม่แน่ใจ โอเค ก็ คอนโดหลังนี้จะให้เป็นคอนโดใครดี เอ่ย เบลไม่รู้จะให้เป็นคอนโดใครนั่นแหละ แต่ว่าก็สร้างเอาไว้เล่นๆนะ ไม่ได้เล่นหรอกจริงนั่นแหละ โอเค เดี๋ยวเราจะสร้างสระว่ายน้ำเล็กๆเอาไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวค่อยสร้างทีหลังแล้วกัน เดี๋ยวมา ดูในส่วนของบ้านแล้วกันนะคะ โอเค คอนโดหลังนี้นะคะ สร้างได้สูงสุดแค่สองชั้นเอง อืม เดี๋ยวมาดูกัน นี่นะ นี่เห็นไหม สร้างได้สูงสุดสองชั้นนะคะ เออ น้องมะปางเล่นหรือเปล่าหรือซิม FreePlay โอเค ก็ ถ้าไม่ได้ยิน คืนนี้ดูชัดหรือเปล่าคะ เออ ไม่รู้จะทำอะไรนะ <laughs> คืนนี้ดูชัดหรือเปล่า เหมือนเมื่อคืนหรือว่า ไม่ได้แปลค่ะ โรงเรียนปิดค่ะ อ่ะ โรงเรียนปิด ไม่ได้แปลค่ะ โรงเรียนปิดค่ะ ปิดสองเดือน อ้าว ทำไมโรงเรียนหนูเพิ่งปิดแล้วเนี่ย <laughs> คือโรงเรียนพี่ปิด แล้วก็เปิดแล้วนะ ปิดตั้งแต่เดือนมีนานะคะ โรงเรียนเบลอะ อืม โอเคก็เดี๋ยวจะสร้าง เอาไว้นะคะ เล่นๆละกันคอนโดนี้ว่าจะสร้างมาให้น้องเบนแต่ว่าวันนี้น้องเบนไม่มาดู โอเคเดี๋ยวจะหาพื้นนะคะสวยๆมาให้ คืนนี้ดูชัดหรือเปล่าอะดูไม่ชัดก็ขอโทษด้วยนะ คือไม่รู้จะปรับยังไงแล้วเนี่ย ปรับสามร้อยหกสิบก็แบบ เท่าเดิมอะเอองง สร้างวันนี้นะคะ มาสร้างโทนสีขาวเนาะ โอเค หนูอยู่ที่สวีเดนค่ะ โอ้โห อิจฉา อยู่ต่างประเทศ โอ้โห พูดภาษาอังกฤษได้ไหมเนี่ย เอ้ย คืออีดอะ คืนนี้ดูชัดหรือเปล่าคะ อยากให้พี่สร้างตัวก็บอกได้นะ อืม คือแบบคืนนี้ไม่มีคนมาดูเลย คือพี่ไม่ได้ stream นานแล้วด้วยนะคะ เสวเดนหรือว่าสวีเดนอะ เสวเดนไม่เคยได้ยินนะ โอเค เดี๋ยวจะเลือกสีพื้นให้ก่อนนะคะ ก็ ไม่รู้จะทำอะไรไงคืนนี้ นะ ก็เลยมาสร้างคอนโดไว้เล่นๆนะคะ โอ้ย แหลกอะ เดี๋ยววันเสาร์ก็จะมา stream อีกนะคะ โอเค ก็ เออ คืนนี้ดูชัดหรือเปล่าอะ มาปางตอบพี่ หน่อยค่ะ พี่มีไลน์ไหมคะ มีค่ะ <laughs> สงสัยมาปางอีกอะ เออ อยากดูใช่ไหม โอเค ก็พี่เล่นนะคะ ไม่ค่อย ก็น่าเบื่อนิดนึงนะ โอเค ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวพี่จะสร้างนะคะ คอนโดไว้ มาดูกันว่าพี่จะสร้างได้ห่วยแตกหรือว่าดี หรือว่า อะไรยังไงนะคะ คืนนี้ดูชัดหรือเปล่า ตอบพี่หน่อย โอเค อืม จะแอดไลน์พี่มันเลย ไม่รู้นะ ก็อาจจะสร้างกลุ่มนะคะ สำหรับแฟนคลับด้วยนะ ถ้าใครมีไลน์เนี่ย ก็ สามารถคอมเมนต์ ไอ ดี ได้นะคะ เดี๋ยวจะไปแอดไปเองเนาะ โอเค โรงเรียนพี่ปิดกี่เดือนคะ เปิดแล้ว อืม ปิดตั้งแต่เดือน ตั้งแต่เดือนมีนาค่ะ แล้วก็เปิดเดือนพฤษภา ปิดประมาณสองเดือนเหมือนกันค่ะ โอเค เดี๋ยวจะวางหน้าต่างไว้ เอ้ยแหลกอะ อืม พี่ add ตอนนี้ได้ไหมคะ เอิม <laughs> ก็เดี๋ยว นะ ตั้ง ไอ ดี ไว้นะ เดี๋ยวไปจะแคปแล้วก็เอาไอ add ให้นะคะ ก็โอเคค่ะ อยากจะ add ก็ add ได้ โอเค ไม่มีปัญหานะคะสำหรับ ไลน์ เนาะ แล้วก็เล่นเฟซด้วยนั่นแหละ แต่ว่า เอาเอาเอา โอเค เฟซแดง ไอ ดี หนู โอเคค่ะ ก็ โอ้ยแหลกอะเล่น ไลน์ เพย์หรือเปล่าอะเออ จะได้ add กันเล่น ไลน์ เพย์ด้วย <laughs> โอเค เดี๋ยวไปจะแคปไปนะคะ นี่ เอาเอาเอา มาปางเคยอันนั้นหรือเปล่า เอ้ย ดูชัดหรือเปล่าคะวันนี้ ตอบหน่อย โอเค ก็ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่ stream เสร็จพี่จะไป add นะคะ โอเค ก็ นี่เรียบร้อยละ มัน lag อะ เดี๋ยวรอนะคะ วางเฟอร์นิเจอร์ไปเลยแล้วกันนะคะ เออ แต่รีบๆสร้างหน่อย เดี๋ยวจะไปครับ เออ ไม่สร้างดีกว่านะ คิดว่าเดี๋ยวไปเล่น เยลลี่ดีกว่า โอเค เอาเอาเอาเต็มหมดเลย คนแบบว่าจากที่แบบไม่เคยได้เต็มเลย โอเค เดี๋ยวเราไปหาเยลลี่กันดีกว่า สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ก็ไม่ได้ stream นานแล้วนะ ไม่รู้อะ พี่ทำ quest เองเหรอคะ ใช่ค่ะ ทำ quest เอง กว่าจะแบบ ทำ quest ได้แต่ละ quest นะคะ แล้วก็กว่าจะ up level ได้แบบ สี่สิบ ประมาณเนี้ย แล้วก็แบบมันเล่นได้แบบ ตั้งสามเดือน พี่ทำ quest สีค่ะ สีอะไรอะ สีอะไรอะคะ สีอะไรเอ่ย อ้าว ตื่นกันไปแล้วเนี่ยเด็กๆ ฮึ เผลอแป๊บเดียวนะเนี่ย โอเคก็ เดี๋ยวจะให้เด็กๆนะคะ กลับบ้านกันดีกว่า สิคะ สิคะ อ๋อ พี่ทำ quest สิคะ ไปทำ quest หมดแล้วนะ ไม่มี quest อะไรแล้วนะคะ ตอนนี้ นี่เห็นไหม ก็ quest ล่าสุดที่ทำนะคะ ก็คือ quest อันนั้นอะ quest ประตูหน้าต่างคอนโด เดี๋ยวเราจะให้เด็กๆนะคะ กลับบ้าน กลับโรงเรียนขนมหวานกันดีกว่า พี่แอม quest สริค่ะ ก็เดี๋ยวจะ เออสอนทำ quest นะคะ โอเค ก็ไม่รู้ว่าตอนไหนแหละจะสอนทำ quest นะ โอเค ก็คืนนี้ดูไม่ชัดอีกแล้วใช่ไหม ไม่มีใครเข้ามาดูเลยเนี่ย <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะจะให้เด็กๆเนี่ยกลับโรงเรียน นี่ โรงเรียนมีคนอยู่สามคน ก็คือนะคะ เป็นโรงเรียนขนมหวานที่แบบ เป็นโรงเรียนอนุบาลสำหรับเด็กมาก <laughs> รอแป๊บ อืม ก็ Wi-Fi มันกากไง อยากให้พี่ทำ พี่มาที่สวีเดนจังเลย โอ้ยพี่แบบชาตินี้ก็ไม่ได้ไปมั้งคะ <laughs> โอเค เพราะว่า เออ มันก็แบบไม่ได้ไปแล้ว นั่นแหละ อืม โอเค เดี๋ยวให้เด็กๆค่ะ มาที่นี่กันเลย กลับโรงเรียน กลับโรงเรียน นะคะ ก็โอเค นี่ได้ละ นะคะ โอเค ก็ให้กลับโรงเรียน อันนี้นะคะจะเป็นโรงเรียนสำหรับ เอ่อ อนุบาลเลย นี่ ดู คือแบบ ทำอะไรก็ไม่ชัดสักอย่างเลย ไม่รู้เป็นไรนะ Wi-Fi บ้านพี่อ่ะ มันกาก ก็มีทั้งหมดสี่ชั้นนะคะ นี่ คือหลังคาแบบน่ากินมาก เฮสโตรมบรัง เอ้ย พี่เก่งแต่ภาษาอังกฤษค่ะ ไม่เก่งภาษาสวีเดน <laughs> โอเค เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ ไปเล่นกันดีกว่า วันนี้โรงเรียนปิด ไม่ปิดสิ ไม่ใช่ปิดนะ อ้ายมาปาคือพี่ คือพี่ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะ เอ้ย ไม่ใช่ไม่เก่ง คือไม่ ไม่ได้เรียนภาษาอันนั้นนะคะ เดี๋ยวให้มาแต่งตัวเป็นผึ้งน้อยดีกว่า โอ้ย คุณครูตายแล้ว คุณครูจะตายหรือเปล่าเนี่ย ให้คุณครูไปทำอาหารดีกว่านะคะ ดูแล้วแบบเดี๋ยวจะตายใส่เอา <laughs> ไม่ดีมั้ง พี่พูดภาษาอังกฤษได้เหรอคะ ก็ได้บางคำค่ะ ไม่ได้เยอะ อ่ะ โอเค มาทำเบอร์เกอร์แล้วกัน เพราะว่าไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษ วันนี้ดูชัดหรือเปล่าวะ ดูชัดหรือว่าดูไม่ชัดคะ พี่พูดกับหนูหน่อยค่ะ เอ้ย เดี๋ยวพูดอยู่นะ เน็ตกากอะดี
มีเรื่องราวที่น่าสนใจของกลุ่มประเทศเมกะไดเวิร์สมาฝากกัน นี่คือกลุ่มประเทศที่ได้รับการยกย่องว่ามีความหลากหลายทางชีวภาพ
เอ้ยไปพูดอยู่ นี่ไงพูดอยู่นะ
ที่สุดในโลก
ก็อ่านคอมเมนต์แล้วก็พูดนะคะ
เช่นออสเตรเลีย
เออ ไม่ได้ยินเหรอ
แอฟริกา ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นประเทศที่อยู่ในเขตร้อน
ไม่รู้มันเป็นอะไรหรือเปล่านะ เออแต่ว่า
และสำหรับในช่วงต่อไปนะครับ เราจะ
Wi-Fi โคตรกากอะ
ติดตามดูการดำรงชีวิตของสัตว์ที่อาศัยอยู่ในป่าเขตร้อน
อือ โอเค เรียบร้อยค่ะ
ออสเตรเลีย ไม่ว่าจะเป็นกบแมคเนฟิเซน
อ้าว ไม่ได้ยินเหรอ
คางคกยักษ์
มาปราง
ไอพลิก
แต่พี่จะพิมพ์ไปแล้วกัน
สารคดีสำรวจป่าออสเตรเลียครับ
อ้าว พี่ไม่ได้เลยเนี่ย พูด พูดอังกฤษเหรอ พูดภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรอะ เออ จะให้พูดว่าอะไร พูดทักทาย hello อะไรแบบนี้เหรอ <laughs> แบบนี้ก็ได้เหรอ โอ้โห น่ากินจังทั้งเบอร์เกอร์ของคุณครู คุณครูเมลอนของเรา คือพี่ถามว่า เออ กินชัด เอ้ย ไม่ใช่ ดูชัดหรือเปล่าคะวันนี้ อืม พูดอังกฤษจะให้พูดเป็นประโยคหรือว่าพูดเป็นอะไรอะคะ พี่เขาไม่ค่อยเก่งนะ อ้าว แล้วสัญญาณ Wi-Fi พี่หายไปไหนเนี่ย โอ้ยสวยแล้ว โอเคค่ะ ก็ เออ เดี๋ยวเรามาดูกัน ดูชาค่ะ ฝากช่องได้ไหมคะ ได้ค่ะ ฝากเลย รับฝากช่องนะคะ โอเค ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ อ้าว เด็กลิงมากินด้วยแฮะ วันนี้ดูชัดหรือเปล่า วันนี้ดูชัดหรือเปล่า จะให้เบลไปกดซับนะคะ ก็บอกได้เลยนะ เอาขึ้นไปไหนเนี่ย เอาเอาเอา ดูชาร์จค่ะ อะไรวะ <laughs> งงนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวดูเด็กไปกินไหนเนี่ย อ๋อโห ฝากติดตามเราด้วยนะคะ นะนะนะ ค่ะได้ค่ะ ก็อย่าลืมกดซับให้เบลด้วยละกันนะคะ โอเค เอิ่ม ใครเนี่ย คือแบบ เอ้ย แบตหมดอะ นี่ดูดิ คือแบบตอนนี้อยู่ข้างนอกนะคะ อืม คิดว่าแบบเมื่อกี้ใช้สัญญาณไวไฟนะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวจะ เออ ไปกด เออ ช่องให้นะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ก็ เออ นะคะ อ้าว นี่ ผึ้งน้อยมากินด้วย พี่ค่ะเปิดเพลง วี อะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง นะคะ พี่ค่ะเปิดเพลง We Don't Talk Animal ได้ไหมคะ ค่ะไม่เคยฟังอ่ะ อืม อ้าว ผึ้งน้อยมากินด้วยอ่ะ ดูครูกิน ดูครูกินตะกะมาก ปีนี้อายุเท่าไหร่คะ สิบสี่ค่ะ มสอง เออ ก็ชอบเล่นนะคะ เกมพวกนี้แหละ ไม่ชัดอ่ะ อ้าว ทำไมอ่ะ ไม่ชัดเลยเหรอ <laughs> โอเคค่ะ ก็ เดี๋ยวจะให้นะคะ น้องเนี่ยมาเล่นของเล่นละกัน กินข้าวเสร็จแล้ว มันไม่ชัดอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ๊ย ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะคะ ก็ปรับเป็น สามร้อยหกสิบ แล้วนะ แต่ว่าทำไมมันไม่ชัดเนี่ย ไม่เข้าใจ งง นี่ผึ้งน้อยแหม แทรี่เหรอ อ๋อ โอเค เดี๋ยวจะให้แทรี่มาเปลี่ยนชุดกลับเป็นเหมือนเดิมแล้วกัน <laughs> โอเค
ตัวจากพระอาทิตย์ในรอยแยกโพรงไม้หรือลึกลงไปในโพรงที่ซึ่งมันฝังตัวเองลงไปในรังที่สร้างจาก
โอเค น้องยังอยู่หรือเปล่าเนี่ย อืม
กบสีเขียวที่มีชื่อสวยๆว่าแมกนิฟิสัน มันตื่นมาเรียกหาคู่มันทันที
อืม โอเคค่ะ ก็
น้ำในภาคเหนือ
เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องจะเปลี่ยนชุดอะไร
น้ำมีระดับสูงแล้วตอนนี้
โอ้โห เป็น อ๋อ เมื่อกี้ไดโนเสาร์เหรอ
ระดับน้ำยัง
คิดว่าอะไรนะ
มันต้องการ
โอเคค่ะ ก็
ไข่ของมันจะไม่แห้งจนตาย
เปลี่ยนชุดเดิมแล้วกัน อย่าเอาซับเรานะ ไม่อันค่ะ เดี๋ยวจะไปติดตามให้ อืม นะคะ เป็นไม่เคยอ่านซับใครเลยนะ เป็นพี่หนูอายุสิบเอ็ดปี อ๋อค่ะ
หนึ่งสัปดาห์
ก็คือมันไม่ชัดอะ ทำไงดีอะ
น้ำ
เปิดเพลงหน่อยนะ <laughs> เป็นไม่ได้โหลดเพลงนี้มาไง
ที่เกิดขึ้น
ก็เลยไม่ได้โหลดนะคะ โอเค ก็อย่างงองแงเลยนะ โอเค ก็เดี๋ยวจะไปโหลดแล้วก็มาเปิดให้ เดี๋ยวมาดูโชว์แล้วกัน ไม่รู้จะทำอะไรแล้วเนี่ย โรงเรียนนี้ คือแบบยิ่งขึ้นไปข้างบนนะคะ ยิ่งแหลกเนาะ นี่ดู ห้องนอนคุณครูน่ากินอะ เหมือนขนมเค้กเลย <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ โอเคค่ะ ก็ <laughs> มันไม่ชัดหรอ ไม่ชัดมากเลยเหรอ บอกหน่อยนะ จะได้แบบปรับอีกอะ คือแบบมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ อืม รำคาญแล้วนะ คืออยาก stream ให้มันสนุกนะคะ แต่ว่ามันไม่ชัดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไม่รู้จะ stream ยังไง โอเค อ้าวนี่แทรี่ แทรี่อยากอาบน้ำด้วยอะ เดี๋ยวมาเล่นบ้านของเล่นนะคะ โอเค มาเล่นเร็ว ดูท่าเดินดิ
พวกมันรอด
หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะ
ปล่อยให้ใบของมันตายก่อน
ก็ฝากช่องได้นะคะ โอเค
เพื่อที่จะ
เออ
และเปล่งบานอีกครั้ง
สามคนละตอนนี้มาดู ก็ถ้าไม่ชัดขอโทษด้วยนะ โอเค
พัฒนาในน้ำ
แล้วนี่น้องอันนั้นอยู่หรือเปล่า ครูอู้งานอีกแล้ว เดี๋ยวให้ครูนะคะ ไปสั่งการบ้าน
อาหารสำหรับตัวอ่อนที่เกิดใหม่
ไปสั่งการบ้านชั้นสามขึ้นไป แหลกอีกละ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หากระดานอีก มันแหลกอ่ะ เป็นไรไม่รู้
ถ้าแหล่งน้ำลึกมากพอที่จะเหลืออยู่
โอเค
นกบางตัวอาจจะอยู่เป็นปีๆ
นะ พี่คะ โหลดแอปอะไรอะ
เช่น
พี่คะโหลดแอป Free Music อ๋อ เดี๋ยวจะไปโหลดค่ะ แต่ว่าตอนนี้ stream ก่อนนะ
ประโยชน์
โอเค
และแหล่งน้ำที่ลูกนำมาโดย
นะคะ เออ ก็ เติมไม่ชัดนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะ ถ้าดูไม่ชัดยังไงนะคะ
สาลิกาปากดำเป็นมังสวิรัติ
โอ้ย สนุกจังเลยอะ <laughs> นี่เป็นเด็กผู้ชายเล่นทำอาหาร โถโถโถ ไปเล่นอันอื่นก็ได้มั้ง กดติดตามหนูหน่อยค่ะ เดี๋ยวจะติดตามให้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เขา stream แป๊บหนึ่ง แหลกอีกละ คือมันแหลก มันชอบแหลกไปเลยเนี่ย เออ มาอ่านหนังสือ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเด็กมาอ่าน pop-up ยังไง โอเค
หอยใหม่ๆที่เข้ามา
อืม
นกบางชนิดใช้จะงอยปากหรือปากช่วยใส่น้ำดื่ม
ก็ อ้าว ครูยังกินข้าวไม่เสร็จอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย
ไอบิส
กินช้าจังเลยเนี่ย
ด้วยขน
อายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่คะ อายุสิบสี่ค่ะ เออ โอเค เพิ่งเปิดช่องได้แค่เดือนเดียวเองนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ stream เพราะว่าการบ้านเยอะมากเลย เดี๋ยวให้ครูนะคะ มาอ่านนิทานก่อนนอนให้เด็กฟังแล้วกัน ตอนนี้ค่ำแล้วแต่ว่ากลับปรับเป็นกลางวันอยู่
มีอยู่ทุกที่ในแหล่งน้ำ
โอเคค่ะ มา
นกสปูนบิล
อ้าวผิดแล้วเนี่ย
และปลาอีกตัวแน่นอน
โอเค
สองชนิดในออสเตรเลียเหนือ
ครูมาทำอะไรนะคะ ดูนะ
และสปูนบิล
ออกมาชื่นชมรูปภาพ เฮ้ย
นกสปูนบิลเหลือง
แค่นี้เนี่ยนะ ชื่นชมรูปภาพ โถโถโถ
น้อย
อ่านี่เด็กนี่เล่นอะไรเนี่ย อ๋อ อ่านหนังสือ นี่ เพิ่งเคยเห็นเด็กอ่านหนังสือ
ใช้ปากที่เหมือนกับ
มาก็อาจจะแหลกแล้วก็ไม่ชัดนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ โอเค ก็รับฝากช่องอยู่นะคะ ก็สามารถฝากได้เลย พี่คะขอ ไอ ดี ไลน์หน่อยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปจะแอด แอดไปเองนะคะ โอเค
เกี่ยวกับประสาทสัมผัสในปากของมัน การครองคู่กัน
นี่ทำอะไรบ้าง เอ้า ปวดฉี่ เดี๋ยวมาฉี่ชั้นล่าง
เมื่อมันเจอเหยื่อแล้ว พวกมันก็จะบินชาร์จกินเหยื่อไป
นะคะ โอเค เอาอีกห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคค่ะ ก็
ชีวิตของแมลงกินดอกไม้
สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ โอเค พอแล้วอะเลนเยลลี่ นี่นะคะ เยลลี่นะคะ นางเอกของเราในเรื่องของเรา
หรือไม่แห้ง
โอเค เค เค
พบตามแหล่งที่ขาดหรือ
โอเค เดี๋ยวให้เยลลี่นะคะ มาดู เอ้ย มาประท้วงดีกว่า มาเร็ว เล่น The Sims มาตั้งแต่ตอนไหนคะ เล่นประมาณตอนปิดเทอมค่ะ อืม เล่นตอนประมาณปิดเทอม เลยนะคะ แล้วก็ มันทำ quest อะไรไม่ทันแล้ว ดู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 เด็กนี่แกเด็กตัง เนี่ย โอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะเบลก็ต้องขอจบการ stream กันไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ เพราะว่า เออ เริ่มง่วงแล้ว <laughs> โอเคค่ะ ก็ เออ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe เบลนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เบลด้วยนะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย นะ